สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่เต็มอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารนะคะ พามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ แวะมาทักทาย ทุกคนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปใน YouTube หลายวันแล้วนะคะ เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากเช่นเคยนะคะ พี่เต็มแวะมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะว่า ตรงสะพานมิตรภาพแห่งนี้นะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างไปกันเลยค่ะ
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้คนให้ความสนใจและนิยมมาเยอะพอสมควรสำหรับถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนที่ชิดติดกับริมแม่น้ำโขงจากมุกดาหารไปธาตุพนมนะคะ จึงทำให้การเดินทางมาสถานที่ตรงนี้สะดวก เพราะว่าจากมุกดาหารไปธาตุพนมจากธาตุพนมมามุกดาหารตรงนี้ก็คือทางผ่านนั่นเองนะคะ ผู้คนส่วนมากที่เดินทางมาตรงนี้ก็น่าจะมีจุดประสงค์เดียวกันก็คือเพื่อการผ่อนคลายจากการทำงานมาทั้งวัน มา ชมบรรยากาศรับลมเย็น มาเดินเล่นเช็คอินถ่ายรูปมานั่งรับประทานอาหาร ชมวิวริมฝั่งแม่น้ำโขงที่อยู่ตรงข้ามกับสปป.ลาว แขวงสะหวันนะเขตค่ะ สำหรับที่นั่งตรงนี้ก็เป็นของทางร้านแต่ละร้านที่ได้จัดเตรียมไว้เพื่อรับลูกค้าโดยเฉพาะเราก็สามารถเลือกนั่งได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ สำหรับบรรยากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ เหมาะกับช่วงฤดูร้อนแบบนี้ ใครที่กำลังมองหาสถานที่ผ่อนคลายคลายร้อนก็สามารถมาได้ที่นี่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหาร มีลานจอดรถบริการ มีห้องน้ำบริการฟรีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามพี่เต็มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย